สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บหยุดดีอร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้ยายมานามานึ่งปลาอยู่นาเด้อนึ่งปลาใส่ผักผักหน้าหน้านี่ล่ะ เดี๋ยวยายกีบักพริกก่อนเด้อกีบักเลนหมกหอมก็ได้ กินอยู่นานี่ล่ะมื้อนี้ ชีวิตยายบ่พ้นจากนาดอก <laughs> กีบักเลนก็ได้บัดนี้ได้กีบักเลนกัน กีบักเลน หมกบักเลนบักพริกยายกีไปแล้วเสียบแล้วก็กี ยายนึ่งปลาปลานิ่นนึ่งปลานิ่นใหญ่ยายคั่วแล้วยายเอือบแล้วยายนึ่งปลานิ่นใหญ่ใส่บักบวบ ใส่บักบวบใส่ยอดบักอื้อ ใส่ยอดอันผักชูรส เดี๋ยวก็ได้กินแล้วพี่น้องแป๊บนึงนะยายกีหมกบักเลนก่อน
สวัสดีครับยุทธครับผมมื้อนี้แม่สิพายุทธกินอันนึ่งปลานิล นึ่งปลานิลกับอันผักนึ่งล่ะครับผมสิตำแจ่วบักเล่นบัดนี้ แม่เลาให้ยุทธตำเด้บัดนี้
เอาเฮ็ดบักหลาเฮ็ดแก้วเฮ็ดแก้ว
ตำพริกก่อนนี่เนาะ
ตำพริกก่อนพริกแหลกแล้วค่อยเอาอันซุ่มนี่ซุ่มแห้งใส่อันเปียกใส่หลังก็บ่ฟงใส่ตา
แม่กับลูกแต่งตัวกันคนละอย่าง
อ้าวแม่มาเนาะ
เดี๋ยวแกะเหนียวก่อน
แกะเปลือกมันออกลูก
แกะหอมกับกระเทียมแล้วเราก็ตำครับพี่น้อง บัดนี้เฮามาหมกเฮาไปจี่จังซี่น่ะมันเละอยู่แล้วครับ อ่อนง่ายอยู่ หอมดีอยู่เดะครับคิดว่าเอามาหมกเอามาจี่จังซี่เนาะ
คันหมกเอามันสิแซ่บลูกผู้ลางคนเพิ่นก็คั่วเอาแต่ว่าแม่มักแบบนี้เคยเฮ็ดแบบนี้ เฮาหมกเอามันสิหอมกว่ากัน
พอบ่
เอาละลูกเอาบักเลนลงมา
เอาบักเลนลงมานี่อันนี้บักเลนจี่คือกันครับ
จี่ให้มันอ่อนๆแล้วก็เอามาตำ
ใส่ผงชูรส มักหลายใส่หลายครับ
ใส่น้ำปลา
แล้วก็ใส่น้ำปลาแล้วก็แล้วครับ สองช้อนเนาะ พอบ่
ประมาณนั้นล่ะลูก
บ่รู้ว่ากล้องเห็นบ่นะครับ นี่ครับ
แจ่วบักเลนแจ่วบักเลน
แจ่วบักเขือเทศแหละครับพี่น้องกินกับนึ่งปลาเนาะกับผัก
เอาหอมใส่ หอมซอยใส่อย่างน้อย
หอมซอยใส่ครับ เรียบร้อย
โอ้
แล้วล่ะแจ่วบักเลน
คันมันหลายก็ตักใส่สองถ้วยโลด
นี่ครับ
แก้วเล่นกินกับหนึ่งปลาหนึ่งผัก เอาสุกแล้วหนึ่งปลายายก็สุกแล้วทั้งปลาทั้งผักสุกแล้ว เป็นยังไงคะ
มาเด้อพี่น้องแล้วแล้วครับมื้อนี้กินง่ายอีหลีกินง่ายคักง่ายแน่ แล้วกินบ้านๆเฮานี่แหละครับอันนี้ข้าวเหนียว ยายเตี้ยเรานึ่งมากินอยู่หน้านำ
มาเด้อพี่น้องมากินหนึ่งปลาเด้อ
มาครับพี่น้องค่ะปลานิลมื้อนี้น้องกิน บ่หรูหราเด้อครับผมอันนี้เป็นแจ่ว บักเลียนบักเลียนก็คือบักเขือเทศแหละครับเอาแม่จัดการเลยแม่ ให้แม่กินก่อน บกเฮีย มือกับโอ้ หม้อหนึ่งลวก <laughs> ไปจับหม้อหนึ่งมันดาดมือ ฮ้อน
ผักกินเลยผักนะลวกผักหนึ่งผัก ผักอันนี้มันหวานนี่หรอกหวานหวานเพิ่นเอิ้นหยังก่อนเนี่ยล่ะวะ
ผักไชยา
อ๋อ ตัวยแก้วบักเลนมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
น่ากินบ้านๆก็แซ่บได้ครับ
หนึ่งปลาโอ้ยก็เบิดเท่านั้นแล้วเนาะลูกปลาตัวใหญ่เนาะ
บวบ บางนึงเกียด บางนึงเขียนห้องอยู่ครับได้ยินเสียงผมกับแม่ ตื่นบ่ฮ้องเลยบัดนี้ตื่นคน
เดี๋ยวมันก็ฮ้อง
สงสัยให้ค่าขนมถูกไปที่บ่เลยบ่ฮ้อง
<laughs>
ซอยกันทำมาหากินเลยมื้อนี้ อย่าฟ้าวให้มันเย็นเด้อบักบวบนี่กินเลย
กินร้อนๆกินเย็นๆติกินร้อนๆ บักบวบแม่ปลูกไว้นะมันเป็นหน่วยอ้วนนะลูกอ้วนอ้วน อ่อนๆแต่ว่าหันอ้วนหน่วยใหญ่เนาะอุ้มปุ่มพุ่นน่ะ
ใส่มือแหละครับ
หนึ่งปลาพี่น้องเวลาหนึ่งเฮาเอาใบโหระพาห่องซะก่อนนะพี่น้องมันก็หอม ผัก
หอมอีหลี
มันสิหอม
บักบวบ ลวกปาก
คุยกินในแก้วเรียนนะลูกมันแซ่บอยู่เลย
ใส่แต่ผงชูรสกับน้ำปลาคือสิแซ่บบ่เด้ มันแซ่บอีหลีเด้อครับ มันหอมมันหอมแดงหมกกับกระเทียมหมกน่ะเนาะ
แม่นมันเป็นสมุนไพรหอมสมุนไพรพี่น้อง
แซ่บเลย แล้วก็เพิ่มความนัวเข้าไปซื่อๆครับกับความเค็มเข้าไป แซ่บ
นี่แหละแนวกินบ้านเฮานี่ล่ะลูก มันบ่ได้ดัดแปลงหยังจักอย่าง ธรรมชาติเลยนะ สำหรับเฮา เฮาก็สิว่าแซ่บอยู่ แซ่บอยู่พี่น้อง
ผักอีตู่ติ
อีตู่โหระพาใส่ไปเลย เวลานึ่งปลา มันสิหอม
ผักนึ่งแซ่บอยู่เด้อ
เสียงบักบกตกน้ำตามมาหนึ่ง
ให้ก็มันตกใส่หัวเฮาอยู่
บักบกต้นใหญ่หน่วยน้อยๆ ติ บักห่าบักโตนเครือน้อยๆ หน่วยใหญ่
คือว่าจั่งซั้นว่าติ คือเป็นจั่งซั้นว่าติ
แปลกบ่พี่น้อง แม่ก็แปลกอยู่เลยลูก
เป็นหยัง
เฮาบักฟักทองไง บักอือบ้านเฮาเนี่ย หน่วยใหญ่เนี่ย เครือน้อยๆ น่ะ หลาย
บ่
ที่มันอยู่หั่นมันบ่ยอมหลุดเลยเนาะ ที่มันอยู่ต้นมันบ่ยอมหลุดเลย เครือน้อยๆ อะ
บ่หลุดแล้ว
บัดนี้เฮาไปจับ เฮาไปปิดออกมาแล้ว เฮาไปผูกไว้นี่บ่ได้เด้ เครือขาดเลย บ่ได้ มันบ่อยู่เลย มันเครือขาดเลย มันหนัก มันหนักเลื่อนกันแบบใดบุ
คันมันขึ้นไปเอง อ๋อ มันคำนวณเจ้าของเองติบ่
เนาะ แม่ก็แปลกอยู่ เครือน้อยๆ หน่วยหลายๆ นี่มันคือบ่ขาด
อันตอนมันยืนมันเลื้อขึ้นเอง ขึ้นเทิงเองนี่ มันมีหน่วยหย่อนตาซะนี่บ่ขาด แต่ว่าคันเฮาจับขึ้นไปแขวนไว้เอง ใส่ค้างไว้เองนี่ มันสิขาด
แม่น มันเป็นธรรมชาติของมันเนาะ
แม่น ปรับสภาพแล้วแม่ ปรับสภาพเจ้าของเอง อันที่แม่เอาขึ้นไปแขวนมันปรับบ่ทันติบ่
หน่วยมันหั่นละ ก็อันเก่ามันหั่นละ เพียงแต่เอาไปใส่ใหม่ลองๆ มันซื่อ
ก้าง ขออภัยหลายๆ ครับ แต่ว่าแซ่บอยู่
อิ่มแล้ว ยายอิ่มแล้ว ยายสิพาไปเบิ่งไฮ่นายายเด้อ ฝนตก ข้าวกำลังงามพี่น้อง นี่กองเฟืองดูลูก ซื้อเฟืองมาปก ซื้อมาเฟืองมาปกต้นไม้ บ่ ต้นไม้ปลูกใหม่ แต่กี้นี่นำไฮ่นานี่บ่อึดอยู่อึดกินเด้นี่พี่น้อง มีกบ มีปลาข่อน มีผักแว่น ผักอีหิน ผัก มีเบิดสะนองมา มีพอได้กิน มีได้กินเบิดพี่น้อง แต่มันแห้งมันแล้งมานี่มันละบ่เกิด เลยกลายเป็นว่าบ่มี บ่มีปานใด บ่ค่อยมี คันมีน้ำขังมันก็อาจสิมีอยู่ มันสิขึ้นมาอยู่เนี่ย มันสิขึ้นมาอยู่ ฝนของก็ตกหว่างใดนี่พี่น้อง ข้าวของก็สิเขียว สาจกใหม่นี่พี่น้อง จกใหม่ พอได้เอาน้ำใส่ข้าวนำ สูบไปเทื่อนึงอะล่ะ ใกล้สิเบิดแล้ว ของก็สิตกมา ของก็ได้สาหลาน เนี่ย เห็นบ่ แนวอยู่แนวกิน ยายก็ปลูกไปนี่ หัวคิงไค ผักอีตู่ เฮาก็ปลูกไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นหลาย หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ ผักอีตู่น่ะ ปลูกกกไม้กกไหลไว้นำ กกกล้วยนำ สูบไปใกล้สิแห้งเทื่อนึงแล้ว ของก็มา ฝนมา ของก็สิมาอีกใหม่ สาก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง พอได้ปล่อยปลาไว้กินของหลานดอก คลิปนี้ธรรมดาอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนอกบ้านนอกอีหลีเด้อ ธรรมชาติของยายนี่ล่ะ ก็บ่มีแนวกินหรูหราดอก มีแนวกินบ้านนอกบ้านนอกเฮานี่ล่ะ ยายก็นึ่งปลากินกับลวกผัก นึ่งผักนี่ล่ะ มื้อหน้ายายสิพาไปหากินแนวแซ่บๆ กินหยังน้อแซ่บๆ ผงชูรสบ่ลูก จั่งใด <laughs> เอา คลิปนี้ก็พอกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเฮามีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีกินดี มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ให้โชคให้หมาน บ่เจ็บบ่จน มีความสุขตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งลูกกับแม่ที่เบิ่ง เฮ็ดแบบบ้านนอกบ้านนอกเฮา เฮ็ดจากชีวิตจริงของยายนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ